สวัสดีครับ อยู่กับผม Lukus Matin นะครับ เราอยู่ที่หน้าเกม
ようこそお客様。
อ่าเกม
お待ちしており
เออ เกมมาใหม่เลยอ่ะ นี่ครับ หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะ อยู่ตรงที่ สองพันห้าร้อย นะครับ ดูตารางการจ่ายกันก่อนนะครับ เกมนี้ นะ อืม ประมาณนี้นะครับ แต่ละตัวสัญลักษณ์ scatter ก็เป็นประมาณนี้ Y เป็นประมาณนี้ symbol นะครับ รายการจ่ายจากซ้ายไปขวานะครับนี่ประมาณนี้ รูปร่างหน้าตานะครับ อ่ะ ขอเริ่ม bet น้อยๆเพราะนั้นทุนน้อยว่ะ ทุนไม่หนานะจ๊ะ ตามงบนะจ๊ะ เอ๊ะ ทำเป็นไหล ทำเป็นไหล แต่ไม่มีอะไร มาสิ มาสิจ๊ะอืม แม่อะไรแต่ไม่มีคูณ จะอะไรทำไม จะอะไรทำไม โอเค สามสิบหมุนมา อยากดูข้างนอกก่อนนะครับเพื่อนนะ ผมยังไม่อยากซื้อเยอะแล้ว โอ้โห ซื้อได้เลยขาดทุน ลุ้นเอาดีกว่า คิวจ้ะ โอ้โห มายากซะด้วย สิบห้าหมุนละ อ่ะ มาได้ลุ้นแล้วครับ เอ้ย ลงว่ะ เฮ้ย โอเค ของฟรีนะครับ ไม่อยากคาดหวังเท่า เอ้า ผมเล่น bet เจ็ดหรอวะ โอเค ผมเล่น bet เจ็ด อืม พอมันเข้าฟรีก็อยาก อยากเล่น bet ใหญ่เลยอะ เออ มีไหลหรือเปล่า ไม่มีได้ไง เฮ้ย โอ้โห คุณผู้หญิง โอ้โห เงียบ เงียบเลย เงียบเลยพี่ ไม่มีคูณอะไรเลย อืม โอเค ของฟรี โอ้โห ลูกพี่ ของฟรีของจริงว่ะ ยี่สิบหก อืม นี่สินะ เขาเรียกว่าของฟรี ไม่แปลกใจเลย อือหือ ผมนี่ยอมเลยฮะ ตึง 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 มาแรกครับ อ่ะ ไม่ไหวแล้ว ขอซื้อบ้างล่ะ ขอซื้อบ้างเตอะ
ここまでよく頑張りましたね。
ซื้อบ้างเตอะ มา ดูไม้ซื้อฮะ เงียบ จะซื้อหรือจะฟรีก็เงียบ เงียบให้มันหมดหมดไป โอ้ รองเท้า อุ้ย จะมาอะไรเยอะวะผู้หญิงเนี่ย หงุดหงิดละ ลงทีไรก็ไม่ให้ตลอดเลย จะลงมาทำไม โอ้โห งานหยาบแล้วเพื่อน ผมจะไปต่อยังไงถามหน่อย นะผมจะไปต่อยังไง คุณก็ โอ้
才能がありますわ。
เกินไปว่ะ
終わりは美しいわ。ようこそ、お客様。お待ちしておりました。
มันเกินไปว่ะ ลายไหลก็ไม่มีฮะ กดจะไหลแต่ละดอกนี่ ชีวิตมันยากเนาะ
尊敬しますわ。
สี่สิบสี่ มา มายังไม่แตกก็ต้องพอกันแล้วแหละเพื่อน คุณจะไม่แตกให้ผมเลยหรือ
この瞬間を大切にしましょう。
เอ้ย ลุย อืม เจหนึ่ง เออ ไหลบ้าง เสียดายคิวอะ
よくここまで。
ไม่ได้เสียดายตัวอื่นเลยครับ เสียดายตัวถูกๆอะ ให้มันแตกแบบว่าให้มันละลายหน้าลายเราก่อน โอเค คูณหก
お見それしました。
เป็นร้อยแล้วว่ะ โอ้ย ดีใจ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลยฮะ อย่าไปลุ้นตัวผู้หญิงเลยครับ มันไม่มาหรอก
尊敬に値します。
ตัวผู้หญิงเนี่ย มาแค่นั้น มาบางลายอ่ะ มาขวางลาย นี่คืองานของมัน เอ้ย โอ้โห
任務完璧だわ。ようこそ、お客様。
พอ นะครับ
お待ちしておりました。
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับเพื่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ